สติปัฏฐานมันก็ออกมาก่อนปุ๊บออกมาเสร็จปุ๊บเห็นเห็นจังหวะนั้น
มันมีอยู่แล้ว
จังหวะที่ไม่มี
มันเป็นความเพียรไปโดยอัตโนมัติเลยซึ่งผมผมถึงบอกว่า
อืม พอเข้าความเพียรอัตโนมัติมันเข้าอินทรีย์มันมันเข้าอิทธิบาทสี่เลย
เออ
อืม
แล้วมันก็เข้าอินทรีย์พละขึ้นมาเลย
และอินทรีย์กับพละมันโผล่มาเองด้วย
อืม
เออโหสุดสุดอะพอที่มาดูเฮ้ยอาจารย์แบบไอ้ที่อาจารย์ตรัสรู้มา
อืม
อันนี้คืออันนี้ของพระเจ้าเลยไงมันคือหลักเลยไง
คือผม คือผมไม่รู้ผมไม่เคยเข้าไปอ่านในปฏิบัติอะไรนะปทานสี่เหรอ
ไอ้ไอ้โพธิปักขิยธรรม
โพธิปากเคีย
ไม่ใช่
สามสิบเจ็ด
ผมก็ไม่เคยอ่าน
เออมันก็เลยไม่แตกออกมาเป็นพวก
อืม
เออ
ไอ้
แล้วไอ้
มรรคประธาน
ปฐมประธานผมก็ไม่เคยรู้จักผมไม่เคยอ่านผมรู้แต่มรรคก็เคยอ่านแค่นั้นเองกับอินทรีย์
อืม อืมคือของจริงอ่ะมันก็คือของจริงอันนี้
อืม
แต่ทีเนี้ยอย่างสมัยพุทธเจ้าพุทธเจ้าใช้คำนี้มาในการอธิบายแต่ของอาจารย์ใช้คำว่าถอยให้สุดหยุดให้เป็นเห็นให้ได้อย่างนี้ไง
อืม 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 อืม
อืม
มันก็
เพราะเรา
มันก็ดีอยู่แล้วเพราะว่าที่อาจารย์บอกมัน
เราต้องการที่จะเห็นใน
อืม
ทำสองฝั่งให้ได้ใช่ไหม
อืม
ในขณะเดียวในขณะจิตเดียวอ่ะ
อืม
มันต้องเห็นปรมัตถ์ก่อน
แต่อาจารย์เหมือนกับปั้นให้ไงปั้นให้ปั้นให้เพราะแบบ
อืมอืม อืม
อย่างคนอื่นนะผมผมก็นั่งดูนะมันก็เหมือนกันแหละเพียงแต่ว่า
อืม
ความที่มันเห็นตรงนี้เห็นไหนมันจะเป็นคนมันจะติดไก่ข้างนอกหมดเลยไง
อืมอืม
ไอ้ที่มันแบบสมมุติอะ
มันไม่เห็นข้างใน
เออมันไม่เห็นว่า
คือมันไม่เห็นปรมัตถ์
มันโยนอะไรออกมามันเฉยอยู่แต่แล้วมันโยนอะไรออกมาล่ะ
อืมอืม
มันถึงพูดยากกว่าสติอีก
มันไปไปติดที่รูปหมด
เออ
อืมมันไม่เห็นนามอืม
เออ
อืม
มันถึงมันถึงแบบ
มันเลยต้องสมดุลทั้งร่างทั้งนามแล้วก็รูปไงสมดุล
เออ
อืม
ทั้งสองข้างไง
แต่ถ้ารูปกับนามมันแยกกันอย่างนั้นนะ
เออ
อืมอืม
เอ้าแค่ตรงนั้นมันก็แยกอยู่แล้วนี่หว่า
เออมันเห็นพอมันแยกปุ๊บมันเห็นชัดเลยไง
อืม
เออว่า
อืม
เอาทั้งทั้งรูปก็ไม่มีนาม
มันแยกกันเลย
อืม
ก็ไม่มีไม่มีใจเป็นเจ้าของไงอืม
อืม อืม
แต่ถ้าแยกกันจนเป็นสมาธิขึ้นมานั่นน่ะมันจะกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งแหละที่มันจะเริ่มจะ
อืม
อืม
ตั้งขึ้นมาแหละมันเป็นอีกแบบ
อืม
อืมมันจะ
หนึ่ง
อืม
มันจะเข้าสู่แบบตัวกูมีสมาธิว่างกูว่างแล้วทีนี้
อืม อืม
ไอ้แบบนั้นก็แบบ
อีกอันนึง
มันก็หลุดไปอีก
อีกอันหนึ่ง
อีกอันนึง
อันหนึ่ง
หลงไปอีกทางหนึ่ง
ที่ที่แบบที่แกแยกรูปนามอะที่
อืม
อืม
น้องน้องที่ดอนอะ
อืม
อืม
แกเห็นนะแต่แกเห็นแค่นามเป็นก้อนๆไม่ได้เห็นนามแตกมาเป็นอีกสี่อัน
อืมอืม
อืม นี่แหละตัวนี้แหละมันหลงกัน คือมันจะมีการสร้างถ้าเราถ้าเราไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่สอนให้เห็นแบบนี้ใช่ไหมไม่เห็นปรมัตถ์ก่อนน่ะ
อืม
อืม
มันจะเป็นยากมากเลยยังไงก็ติดสมมุติหมดเลย
ยังไงก็ทำ
อืม
อืม
ยังไงก็ต้องทำ
เออ
ถ้าปรมัตถ์มีอยู่แล้วจะทำอะไรวะ
เออ
แค่เห็นแม่งเห็นเกิดเกิดดับดับคืออะไร
เออ
มันไม่ทำ
มันไม่ต้องทำแต่คนมันไม่เห็นปรมัตถ์ที่แท้จริงไอ้ที่สอนกันก็มีแต่ไปอยู่ว่างๆนิ่งๆเฉยๆก่อนใช่ไหมเพื่อจะมาเอาปัญญา
น้ำทำเอง อืม
มันก็เลยหลงกันที่จริงมันเห็นในขณะนั้นเลย
อืม
เห็นว่าเอามันไม่มีตั้งแต่แรกมึงไม่เห็นเหรอ
อืม
แต่มึงไปเห็นรูปมึงติดที่รูปแล้วอ่ะ
อืม
ก่อนที่มันจะมีรูปมันมีนามโผล่ขึ้นมาก่อน
อืม
ที่ที่มึงเห็นเนี่ยมันยังไม่มีคำอธิบาย
ไม่มี
เออมันเป็นปรมัตถ์อยู่
ต่อให้มองอย่างเงี้ยทุกวันยังไม่มีเลย
เออ เออ
จนต้องมานั่งแบบมานั่งพูดเนี่ยอ้าวมีก็ได้กูเขียนให้มันมีสักหน่อย
เออ
อืม
ตอนตอนเห็นตอนแรกเนี่ยตอนได้ยินได้กลิ่นได้อะไรมันยัง มันเป็นแค่รูปเฉยๆใช่ไหมแต่มันยังไม่มีนามธรรมมันยังไม่มีตัวกิเลส
มันเป็นแค่ผัสสะ มันเป็นแค่ผัสสะรู้รู้รู้ตรงนั้นรู้เฉย
เออ เออ
อืม
คือมันยังไม่มีตัวตน
อืม
มันยังไม่มีอะไรตัวสมมุติขึ้นมาเลย
อืม
เออมันยังไม่มีคำอธิบายอ่ะ
ใช่
ไอ้ความที่มันสืบต่อมันก็เลยเร็ว
อืม อืม
มันสืบเข้าไปแล้วพูด
นี่แหละไอ้สืบต่อตรงนี้แหละคนมันเห็นไม่ทัน
มันแป๊บเดียว
อ๋อมันพลิกออกไม่ได้มันเห็นไม่ทัน มันเร็วไงไอ้ตัวนามอ่ะ
อืม อืม
วับเดียวมันก็ฮุบไปออกไปหมดแล้วอ่ะ
อืม
ผมถึงบอกว่าเนี่ย ผมมาสอนจากบนลงล่างเพราะว่ามันไม่มีอะไรตั้งแต่แรกมึง
อืม
มึงจะเห็นความมีได้ยังไงมึงไม่ใช่ไม่มีอะไรแล้วมึงไปอยู่ว่างๆนะเว้ย
อืม
มันไม่ใช่แบบนั้นไอ้นั้นมันก็ยังมีอยู่มีว่างไง
อืม
แต่นี่มันไม่มีอะไรเลยคำว่าไม่มีอะไรเนี่ย คือ
มันมีทุกอย่างนะ
เออ
นี่
เพียงแต่มันไม่มีกู
มันมีทุกอย่าง อืม
มันไม่มีกูตั้งแต่แรก
คือคือคำว่า คำว่าไม่มีอะไรคืออนุตตร สัมโพสัมมาสัมโพธิญาณนั่นแหละคือตรัสรู้ความไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรก่อน
อืม
ก่อนที่มันจะมีเนี่ย
อืม
คือตัวนี้มันจะเป็นไตรลักษณ์แล้วที่พระเจ้าพูดใช่ไหม
อืม
แล้วไตรลักษณ์แม่งไม่เที่ยง
มันเป็นมันเป็นมันเป็นโดยอัตโนมัติแล้วไอ้ตัวที่บอกว่าอนิจจังเนี่ยเพราะถ้ามันไม่สืบมันก็เอาเกิดเกิดดับเกิดเกิดดับดับเนี่ยเพราะอะไรอะ
เออ อืม อืม ใช่
แค่นั้นเอง
คำว่าไม่มีเนี่ยมันมันเปรียบเสมือนปรมัตถสัจจะที่เราไม่เคย
อืมใช่
เออ
ใช้สมมุติบัญญัติอะไรขึ้นมาเลยเนี่ยแล้วมันพูดอะไรไม่ได้
ใช่
มันไม่อาจสามารถอธิบายได้ใช่ไหมล่ะแต่พอมันมีขึ้นมาเนี่ยมึงไม่เข้าใจมึงพลิกออกไม่ได้มึงไม่รู้แจ้งว่าแม่มึงหลงกันอยู่ตรงเนี้ย
อืม
อืม
เออมึงไม่เห็นตัวปรมัตถ์อะ ว่ามันเดิมทีมันไม่เคยมีมันไม่เคยมีสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขา
อืม
พุทธเจ้าใช้คำว่าช่องว่างในที่แคบอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหม
อืม
แต่พวกเธอเธอเห็นแต่เธอไม่สามารถข้ามตัวสมมุติได้
ใช่
อืม
บางตอนเห็นมันเห็นอยู่แ
ใช่
อืม
ต่ว่ามันเร็วมาก
ใช่
นามตัวเนี้ยคือมันเร็วมากจนจนเราไม่สามารถข้าม
ก็
อืม
ก็เหมือนกับที่คิดอันนั้นน่ะพอมันเป็นเรื่องแบบไอ้ตรงนั้นมันเกิดเกิดดับดับใช่ไหมแต่พอตอนนั้นเนี่ยทุกสิ่งอย่างขันธ์ห้าเนี่ยห้าอันก็ทำอยู่
อืม อืม อืม
มันถึงมีความที่แบบเอาตรงนั้นน่ะออกมาเล่าได้
อืมอืม
มันก็มีอีกอันหนึ่งที่เป็นเรื่องของไอ้ความที่เป็นกลุ่มก้อนของสัญญา
อืม
มันก็จำได้อยู่แต่ตรงนั้นเนี่ยถ้ามันเห็นแล้วแล้วมันก็รู้แล้วมีปัญญาตรงนั้นด้วย
อืม อืม
ไม่มีความเป็นเรา มันก็เอามาเล่าแบบที่ไม่มีเป็นเรา
อืม
อืม
มันก็จะเป็นแบบเรื่อง
มันก็ใช้งานไง
เออ
อืม
ใช้งานแบบไม่เป็นทาสไง
มันก็คือต่อออกไปเลยนะว่า
ใช่
อืม
แบบเป็นเรื่องตรงนั้น
ใช้งานไปเลยมันก็ทำไปเลย
แล้วมันก็กลายเป็นเรื่องของความเป็นเขาเรียกอะไรไม่มีใครไปควบคุมอะไรมันได้
ไม่มีเจ้าของ
อืม
อืม
ในมุมของอนัตตาไป
อืมใช่ไม่ใช่ตัวใช่ตน
อืม
บังคับบัญชาไม่ได้อืม เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นเช่นนั้นตลอดกาลจนกว่าเราไม่ต่อให้เราตายไอ้สิ่งที่มันยังมีอยู่มันก็เป็นเช่นนั้น
ไม่มีเจ้า
เออมันก็เป็น
ของมันอยู่ตลอด
ใช่
ของมันอยู่อย่างนั้นแหละ
กาล
อืม
เออแม้เราไม่อยู่แล้วก็ตาม
อืม
เออ
มันไม่มีเจ้าของตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางแล้วก็บั้นปลาย
อืม อืม
อืมแต่มันทำงานของมันเองอัตโนมัติ
อืม อืม
ตามสัญญาตามสังขารตามระบบของมันอะเป็นระบบของธรรมชาติ
อืมอืม
ไอ้
อะ
อืม
พวกที่ไปเอาไตรลักษณ์มาพิจารณาเออมึงคิดเอาหมดแหละ
อืม
อืมใช่
คิดกบคิดกบง่ายๆเลย
ไปสร้างก็ไปสร้างไอ้ตัวมโนนี่แหละ
โอ้ย
อืม
ที่พูดไปแล้วก็สรุปไอ้ตัวหลงอ่ะสร้างให้ตัวเองหลงอ่ะ
อืม
สร้างอวิชชามาซ้อนทับ
อืม
คิดว่าเป็นความรู้แต่มึงหลงหมดเลย
อืม
อืม
แล้วมึงก็ขังตัวเองไว้ในนั้น แทนที่มึงจะเห็นว่าเอากูนี่แหละเป็นผู้หลง
อืม
ก็ก็ตอนแรกมันไม่มีอ่ะ
ใช่
มันไม่มีไอ้ อะไรไม่มีไตรลักษณ์ที่เป็นเป็นภาษาธรรมอะไรเลยมันไม่มีคำพูดคำอธิบายแต่มันเป็นของมันเช่นเนี้ย
เออไม่มี ใช่
อยู่ๆมันก็เป็น มันมันใช้ภาษาไม่ได้ไงแต่มันเป็นปัจจตังที่
เออมันไม่มีอ่ะ
เราสัมผัสเองอ่ะที่มันไม่มีคำอธิบายออกมาเป็นภาษาได้แต่มันเป็นชีวิตของเราอ่ะ
อืม อืม
ล้วนๆเลยอ่ะความรู้สึกนึกคิดอารมณ์อ่ะที่มันไม่มีภาษาบัญญัติตั้งแต่แรกอ่ะ
อืม
แต่มันเป็นของมันอย่างนั้นอ่ะ
อืม
ซึ่งสัตว์มันก็มี เออสิ่งมีชีวิตอ่ะมันมี แต่มันไม่รู้แค่นั้นเนี่ยสัตว์ เพราะมันขาดสติปัญญาเนาะสัตว์มันมีแต่สัญชาตญาณ อืม เนี่ย คนเราแม่ง ปฏิบัติเอาเออเฮ้ยมันไม่มีตั้งแต่แรกแล้วสักๆไปทำให้มันมี เออมันไปไม่ถึงปรมัตถ์ มันเอาสมมุติมาสอนกบกันหมดเลยตั้งแต่เขียนพระไตรปิฎกขึ้นมาแล้วก็คนก็ไปยึดเอาตรงนั้นเลยเข้าไม่ถึงแก่นคำสอนพุทธเจ้า น่าสงสารมาก โอเคนี่มันไข่